มาต่อกันเลย ว่าจะมีไหมต่อกันต่อกัน ต่อกันอีกคลิป เอาให้สุดเลยทุกคน เอาให้สุดเลย เก็บทุกปีแต่ไม่มีค่ะ โดนข้าวต้มซะเปื่อยเลย ก็บอกมันขึ้นมันขึ้น ที่เวลาเขาลงติ๊กตอกกันโอ้โห ขึ้นแล้วพี่น้องมาเด้อพี่น้อง พอยายเพ็ญกับเพื่อนมาก็ไม่มีเลยพี่น้อง ไม่มีเลยจ้าพี่น้อง โดนยายหูนหลอกเต็มเลย
เดี๋ยวไปเลี้ยวรถก่อน
เอาไป เห็นสักดอกค่อยๆขึ้นก็ยังดี ที่นู่นน่ะถ้ามันขึ้นน่ะ ฉันรู้แล้วที่เก็บอ่ะสวย ลง TikTok เราก็ขึ้น บ้านแถวนี้ไม่มีคนอยู่เลยเนาะ เป็นบ้านร้างเลย บ้านใหญ่โต ไปอยู่ไหนกันหมดก็ไม่รู้ ใครวะ กี่โลวะเนี่ย โอเห็ดไอ้นุฮะ ไปเลย ไปให้มันสุด โอ้ยดูขี้เหล็กสวยจังนะ
แม่ของพี่มาเต้นสู้พี่
ฮะ
สู้ระนี่แบงเก็บมาเต้
โอ้ยกี่ดำตุ๊ โอ้ยดอกไม้ หน่อไม้ขึ้นยัง หน่อไม้ขึ้นหรือยัง ดูฟาร์มไม่สวยเลย นี่เห็ดฟาร์มเออเห็ดอะไรวะ
ฮะ
เห็ดฟาร์ม
ไก่
ไม่เห็นเหมือนเห็ดฟาร์ม เห็ดฟาร์มขึ้น
แค่ตาแค่ที่เรา
ไหน โอ้ ใบก็ไม่ขึ้นหรอก
เออขอ
มันยัง ไปตรงไหนก็ยังไม่ขึ้นหรอกมันยังไม่อ้าว เราต้องให้คนอื่นเขาเก็บหมดแล้วถึงได้มาเก็บอะ
อย่างนี้ไม่น่ากลัวหรอกโล่งเนาะ
ไหน
แล้วเรามาปีที่แล้วมันยังไม่ได้ตัดเนาะ เรามาก่อนเขาผมไปเจอก่อนเขา
มันยังไม่อ้าวหรอกมันฝนแค่เมื่อวานนี้เอง
ดูตรงนี้เสร็จจะไปดูหลังบ้านไอ้โตถ้าหลังบ้านไอ้โตไม่มีก็ต้องรู้แล้ว
หลังบ้านใคร
โอ้ ตรงข้ามบ้านไอ้โต จอด
ดู ลองอีกป่าสิ ลองอีกป่าสิ ลองดูอีกป่าสิ
เจอของจริงเจอของแท้มึงต้องโดนกูเก็บแน่แน่
ยังไม่มีหรอก ถ้ามันมีเข้ามามันก็ต้องเห็นแล้วมั่ง ตรงไหนก็ไม่ขึ้น มันยังไม่ขึ้น ไอคนที่เก็บเนาะมึงกระช่างเอามาให้กูเห็นเนาะ กูก็อยากน้ำกันเด้ ยายผวยมีเปล่าวะ เออ มีหรอกยายไม่ต้องเข้าหรอก ฮะ เข้าไปก็เหมือนอะไรไม่มีเลย มันให้ขึ้นเห็นเนี่ยตั้งหน่อยก็ได้ว่ะ หรือให้แหวกดูแหวกดูก็ได้ว่ะ แหวกดูหน่อยก็ได้เผื่อมีเชื้อ เชื้อก็ยังไม่ขึ้นเลย ดูเชื้อสิ เชื้อขาวๆยังไม่เห็นมีเลย ยังไม่มีเลยสักเชื้อเดียว ไม่มีเลย เชื้อยังไม่ขึ้นเลยอ่ะ เห็นปะไม่มีเลย เขี่ยดูเชื้อแล้วยายลีไม่มีสักอันเลย ถ้ามันจะขึ้นแล้วเราเขี่ยดูเชื้อมันก็ต้องเห็นแล้ว ต้องมีแล้ว